สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชิคกี้พายเองค่ะทุกคนค่ะสบายดีไหมคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายอยู่ที่กรุงเทพนะคะแล้วก็วันนี้นะคะจะเป็นวันที่ตื่นเต้นสุดๆในชีวิตของชิคกี้พายแล้วค่ะเพราะว่าชิคกี้พายจะไปเจอผู้ชายที่หล่อที่สุดในประเทศไทย
เฮ้ย
ไม่ใช่คนนี้นะคะทุกคนค่ะ
แล้วใครล่ะชิคกี้พายถ้าไม่ใช่โดโคต้า
ยังไม่บอกค่ะยังไม่บอกทุกคนต้องไปกับชิคกี้พายนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะชิคกี้พายมาอยู่ที่ร้านพี่เป็นต่ออีกแล้วนะคะเดี๋ยวชิคกี้พายจะพาทุกคนไปดูคนหล่อที่สุดในประเทศไทยนะคะตามชิคกี้พายมาค่ะ
ฝากด้วยครับผมรอ ดูคลิปนี้ครับผม
แย่งของพี่บี้อ่ะ
ชิคกี้พายยังเหลืออีกตั้งเยอะที่ยังกิน ฮะ
พูดต่อพูดต่อ
มันเหลืออีกตั้งเยอะเนี่ย แย่งกินด้วย แย่งกินด้วย
กินเยอะๆนะคะเดี๋ยวชิคกี้พายกับพี่บี้ จะลงไปอยู่ในลูกโป่งยักษ์ด้วยกันค่ะ
มันต้องใช้พลังงานเยอะครับผม
ไม่ใช่ค่ะชิคกี้พายจะเข้าไปกับพี่บี้ชิคกี้พายจะเข้ากับพี่บี้
สรุปใครตัวจริงตัวปลอม แยกไม่ออกเลย
ตัวจริง
โอ้ย ใครตัวจริงตัวปลอม อ๋อสับสนไปหมดแล้ว บี้เดอะสกาสับสน
โอเคค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายอยู่กับพี่บี้เดอะสกาแล้วนะคะแล้วก็นี่ก็คือลูกโป่งครับผม ไม่ใช่ลูกโป่งธรรมดานะคะทุกคนคะเป็นลูกโป่ง
สีแดง
ไม่ใช่ เป็นลูกโป่งยักษ์นะคะแล้ววันนี้ค่ะชิคกี้พายกับพี่บี้เดอะสกาก็จะลงไปอยู่ในลูกโป่งยักษ์ด้วยกัน
อ๋อลูกโป่งยักษ์ ใครบอกชิคกี้พายลงไปคนเดียว
พี่บี้ต้องไปกับชิคกี้พายอยู่ชิคกี้พายแล้วเดี๋ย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 ว พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วครับผม
ถ้าพร้อมก็จุ๊บชิคกี้พายค่ะ จุ๊บมือก็ได้ค่ะพี่บี้ ไม่ใช่แล้วเหรอทุกคนเพราะว่าแฟนพี่บี้อ่ะ ก็อยู่ตรงนั้น ว้าว โอเคค่ะเริ่มเลยเติมนะ
เติมน้ำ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  เติมน้ำ
โอเคพี่บี้ช่วงระหว่างนั้นเราต้องเต้นด้วยค่ะ
โอเคครับผม อ๋อเต้นรอเต้นรอ
ใช่
เอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อ
อ๋อเราต้องทำแบบนี้ใช่ไหม
เอาย่อย่อย่อมาเป็นสายย่อเอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อเอาย่อโอ้ย
ชี้ไปเกือบยากพี่บี้แล้ว ช่วยพี่บี้ดีกว่า
ครับผมโอ้ช่วยได้เยอะเลยชิคกี้พาย
โอเคพี่บี้เอาแบกกัน
โอ้ยไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
หนัก มันหนักมากเลย โอ้ย
ชี้ไปช่วยชี้ไปช่วย เอ้า
ไม่ได้ช่วยเลยมายกพี่เนี่ย
ช่วย ทุกคนค่ะถ้าใครที่อยากได้ลูกโป่งยักษ์นี้นะคะนี่ถามพี่คนนี้เลย อ๋อ
บอลลูนี่ครับบอลลูนี่ บอลลูนี่ทีวีนะ <laughs> ยังไม่เคยเห็นนะครับ ในประเทศไทยยังไม่เคยเห็นว่าใครสามารถเข้าไปในนี้ครับสองคนยังไม่เคยเห็น แล้วก็เราเชื่อว่า
นี่ครั้งแรกในไทยเลยนะมีพี่บี้กับชิคกี้พายนะคะ
ฮะ ครับ
ครั้งแรกครับการเข้าไปอยู่ในลูกโป่งสองคน
กับคนที่สวยที่สุ
แล้วก็หล่อที่สุดครับผม
ด เกือบได้แล้วทุกคนคะตอนนี้ครึ่งทางแล้วค่ะ
ระวังรถหลัง
โอเคทุกคนคะตอนนี้ชิคกี้พายเล่นได้ตามสบายค่ะเพราะแฟนพี่บี้ไปแล้ว
<laughs>
ว้าวทุกคนคะดูค่ะนี่ค่ะโอ้ว้าวว้าวว้าว้
โอ ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมผมนึกถึงกระเพาะอาหาร
โอเคทุกคนคะณตอนนี้นะคะชิคกี้พายว่า
โอเค
จะใส่พี่บี้ลงไปก่อน โอเคพี่บี้ใส่ลงไป
ไม่เข้าเลยพี่กบาย
โอ้ตดเลยโอ้พี่บี้ตดอ่ะโอเค
อุ้ย
พี่บี้ใส่ลงไปเลย
มัน
ทำหน้ามันด้วย
ใส่อะไรเข้าไป
ใส่เท้า โอเคพี่บี้ใส่อ้าวหนู
เอาไปแล้ว
ก็ได้แล้วโอเคใส่ลงไปขาที่สองว่าพี่บี้ตดเหม็นมาก
โอ้ยตื่นเต้นกั้นไม่อยู่
เดี๋ยวพี่
โอ้ยเหมือนพี่เพิ่งคลอดพี่ลืมความรู้สึกนั้นไปแล้วผมลืมความรู้สึกตอนคลอดไปแล้ว
ค่อยๆ
โอ้ยมันเหนื่อยมากอ่ะ
ระวังมันจะถูก
นี่ตัวผมเป็นอะไรไปครับเนี่ย
ตอนนี้เราจะแกล้งพี่บี้ก็ได้นะคะจับจมูกก็ได้ค่ะจับหูก็ได้ โอเคตอนนี้พี่บี้จะไม่มีแขนแล้วนะคะ
ได้ครับ
เล็บชิคกี้พายยาวอ่ะเดี๋ยวแตกอ่ะ
โอเคครับ
อุ้ย
ได้แล้วครับ
โอเค
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปอีกนิดนึงนะครับ
โอเค โอเค
แล้วก็เดี๋ยวจะ
เฮ้ยนี่ผมเป็นตัวอะไรครับเนี่ย
ย่อค่ะย่อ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 ไม่ใส่ แว่นตาใช่ไหมก็ได้ค่ะโอเค
โอ้ โห จะทำอะไรผมก็ได้เลยตอนนี้ไม่มีมือผมออกไม่ได้
เดี๋ยว ช่วงระหว่างนี้ชิคกี้พายจะถอดรองเท้าด้วยนะคะ
ไม่มีมือ
พี่บี้อยากให้ชิคกี้พายถอดกระโปรงไหมอะ
ถอดมาเลยชิคกี้พาย
เร่แฟนพี่บี้ใหม่
โอ้โหใส่ใหญ่เลย ชิคกี้พายทำอะไร
ไม่เป็นไรพี่บี้ทำสวยนะพี่บี้อยากเป็นคนที่สวยที่สุดในโลกเลย นี่ไงสวยไหมคะพี่สวัสดีค่ะบี้เดอะสกาค่ะ
สวัสดีพี่บี้เดอะสกาเอง จำได้ไหม
ตอนนี้ชิวายขอแว่นตาคืนดีกว่าเดี๋ยวไม่สวย
ยังห่วงสวย
โอ้พี่บี้น่ารักอ่ะ โอเคโอ้ชิวายเขินอ่ะ
อุ้ยชิคกี้พาย เย็นไหม เย็นเย็นน้ำมันเย็น
ชิวาย ชิวายจะลงยังไงอ่ะ
เข้ามาเร็ว โอ้
ตอนนี้อึดอัดมากอ่ะ
เดี๋ยวใครอยู่นั่น ชิคกี้พายเข้ามาเร็ว เฮ้ย คน อะไรชิคกี้พายทำอะไรอยู่
พี่เดินหน้าไปนิดนึงนะครับ นั่งตัวให้ตรงนะครับนั่งตัวให้ตรงนะครับ โอเค
มันสุดแล้ว
เอามา
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาหัวไปทางโน้นสิ
เดี๋ยวผมก็หายใจไม่ออกตอนนี้ ไม่ไง ชิคกี้พาย
ตกมาด้านซ้าย
ชิคกี้พายทำอะไรอยู่
ชิคกี้พายไปไม่ได้
โอ้
ด้านซ้ายนะครับ โอเค
มันติดอ่ะ
นั่งตัวให้ตรงนะครับ เข้าแล้วครับสองคน
อะไรหายใจไม่ออกชิคกี้พาย
ทุกคนคะสนุกมากอะทุกคนคะชิคกี้พายต้องรอจนถึงมันแตกนะคะ
ผมหาอากาศหายใจ โอ้ ชิคกี้พายมันแน่น
ชิคกี้พายหิวข้าวอะ
เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน
ตอนนี้นะคะชิคกี้พายจับหัวเข่าพี่บี้ด้วยแหละ
เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่หัวเข่าชิคกี้พายผิดอันแล้ว
เมื่อกี้อะไร
ไม่ใช่
ใหญ่เท่าหัวเข่าเลยอะ
อีก4 นาทีมันจะแตก
พี่บี้อะ
โอ้
ไปข้างหน้า
ไปข้างหน้าโอ้ย
ไปข้างหน้า อุ้ยชิอุ้ยในนี้มีปลาไหลด้วย
โอ้ย ใครปล่อยปลา
ใครปล่อยปลา
โอ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่ปลาไหล ปลาพี่เอง
ชอบอยู่ในนี้เพราะว่าได้เจอปลาด้วย ทุกคนคะสนุกมากอะเหมาะกับการเล่นสงกรานต์มากอะ
กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม
ชี้พายด้วย
กดไลค์ด้วยครับผม
subscribe บี้ เดอะสกาด้วยนะคะ
โอเคกด subscribe ให้ผมด้วยครับผม
เอางี้เลยพี่เดี๋ยวชิพายสอนร้องเพลงนะ
มาเพลงเลย
ทำหน้านะ I'm a rapper
มองไม่เห็น มองไม่เห็นนะชิคกี้พายไหนเราเนี่ย
I'm a rapper.
I'm a rapper.
My name is ChickyPie Cute Girl Cute Girl.
My name is ChickyPie Cute Girl Cute Girl.
All the people say I'm fun girl fun girl.
All the people say fun girl fun girl.
เมาอะไรเนี่ย
จบแล้วเหรอเพลง
จบแล้ว
จบตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่บอกไม่กล่าวกันเลย
ทุกคนคะใกล้แตกแล้วนะคะ ไม่จะแตกแล้วใช่ไหมคะ
ใกล้แล้วครับ
คอหอยพวกเราสองคนใหญ่มากเลยนะคะ ชิเวนมีคอหอยแล้ว ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะชิคกี้พายเสียงเปลี่ยนไปนะคะเพราะว่าอันนี้รัดคอหน่อยนะคะ เรามีความรู้สึกว่าอบอุ่นมากอะ เราใกล้ชิดกันมากเลยนะคะ
ผมก็ไม่เคยอยู่ใกล้ใครอย่างนี้มาก่อนเหมือนกันนะในลูกโป่ง
ทุกคนค่ะเราทำลายสถิติโลกค่ะนี่เป็นครั้งแรกในไทยนะคะ
ครับผม
ที่ยัดตัวเองเข้าไปในลูกโป่ง
ผมบอกเลยครับวิธีจีบสาวง่ายๆชิคกี้พายให้ชวนเข้ามาอยู่ในลูกโป่งครับผม
ยักษ์ จริงโอ้ทุกคนคะตอนนี้ผ่านไปไม่รู้กี่นาทีแล้วว่า
นะครับ
ลูกโป่งอ่ะหนามากอ่ะ
มันใหญ่มาก
พี่บี้อยู่ท่าไหนถ้าลูกโป่งแตกก็ให้อยู่ท่านั้นนะ
ใหญ่มากๆ อุ้ย
ตกใจ
ตกใจ
อ่ะ
อุ้ย อุ้ยมันเหมือนจะแตก
จะแตกแล้วนะ น้ำมันน้ำมัน อะไรแตกอ่ะ
หมายถึง
เดี๋ยวถือไว้ก่อนครับเดี๋ยวผมมาหลอดให้
ถือยัง
ลืมขอโทษขอโทษ
ที่ว่าโอ้
เอาน้ำหวานๆไหมครับ
ไปดูหน่อยได้ไหมอ่ะ เราอยากเห็นนะ โอ้ ตอนนี้แยกกันยังไม่ได้
เออ
โอเคขอชิคกี้พายขอตัดออกได้ไหมคะ
เออ เออ
ชิคกี้พายขอตัดออก
เดี๋ยว ผมเสียค่ะ
ได้ครับ
ว้า วทุกคนค่ะสนุกมากอ่ะ
เออ
โอ้ my god
สุดยอด
สุดยอดอ่ะ
ได้ไหมครับได้ครับ
นี่ครับเป็นการอยู่ในลูกโป่งสองคน
แล้วก็ใช้เวลานานที่สุดด้วยค่ะ โอเคทุกคนค่ะสนุกมากพี่บี้เป็นไงบ้าง
สนุกมากครับผมแล้วก็ตื่นเต้นมากผมไม่รู้มันจะแตกเมื่อไหร่เมื่อกี้แตกไม่บอกเราด้วยอยู่เฉยๆก็แตก
เราลืมเอาท่าที่กอดกันในลูกโป่ง
นะครับ
แล้วก็นี่ค่ะลูกโป่งโอเคพี่บี้ลองดูสิว่าโอ้โหทุกคนค่ะนี่ค่ะ
มันยืดมากครับผม
ยืดมากอ่ะโอเคออกกำลังสักหน่อยค่ะ หนาวโอเค
โอ้โหนี่เครื่องออกกำลังกายต่อได้ครับผม
ใช่เราไม่ต้องไปฟิตเนสที่ไหนค่ะซื้อเลยค่ะแล้วก็นี่ค่ะโอ้ชิคกี้พายลดหุ่นค่ะ แต่ให้พี่บี้พูดท้ายรายการของชิคกี้พายนะคะ
ครับผมกับรายการชิคกี้พายกับการมาอยู่ในลูกโป่ง2คนกับชิคกี้พายครับผมฝากด้วยครับถ้าใครอยากได้ลูกโป่งนี่ก็ฝากที่ช่องบอลลูนี่ทีวีนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมไปติดตามช่องผมด้วย
นี่ ชิคกี้พายด้วยนะคะ
ไม่ได้ชิคกี้พายเดี๋ยวเรามาแข่งกินโจกัน
ฮะ ได้เลยเพราะตอนนี้ชิคกี้พายหิวมากเลยนะคะพี่บี้จะพาชิคกี้พายมากินที่ไหนคะเลี้ยงใช่ไหมคะ
ใช่ แน่นอน
โอเค
ไปกัน
งั้นไปค่ะขี่คอพี่บี้ไปโอเคไปพี่บี้
อุ้ยหนัก
เร็วๆสิโอเคไปเร็วๆ